อ่ะสวัสดีครับน้าน้อยครับ
จ้าสวัสดีจ้ะ
อ่า ครับกับสวัสดีนายาน้ำเด้อนะครับเนี่ยสามีเพิ่นนะครับผู้ละร้อนล่ะ
ค่ะ
บ่แม่นน้องน้องผู้ดีน้อง
นะครับ
ผู้นี้น้อง
พอดีอันนายาเนาะเป็นเป็นหน้าของหมอรวยเด้อนะครับ
ค่ะ
อืมพอเพิ่นเป็นน้องไส้แม่หมอรวยนะครับ พอดีเพิ่นก็รับซื้อของห้างเนาะ
ค่ะ
เออ
โอ้ยจะบอกไปทัวได้สองคนรับซื้อของเก่า
พี่น้องผู้ใด เออของเก่าเนาะเออ
ของห้างผู้ใดที่เอา
เขาเขาเก่าห้างเก่า
ห้างเก่าเก่าเก่าเนาะ
ค่ะ
พอดีอัน เพิ่นมาซื้อของนพลีเนาะก็เลยถามว่ายายเป็นจังไดแม่บุญเป็นจังไดเนาะนะครับ ก็เลยว่ายายก็พออยู่อยู่เนาะ
เออ สบายดีจ้ะ
สบายดีเนาะก็เคยลงอยู่เด้แม่บุญนี่แม่นแม่นเลยแม่นบ่แม่บุญเฮาน่ะ
แม่นแหล้วเนาะ ออกทุกงวดเลย
โอ้
แม่นบ่
แม่น
เว้าเป็นตามันแท้วะ
เอาเราแม่นดีแต่ใดแล้ว
แม่นอีหลีเดะแม่อีหลี
ค่ะ
แต่สมัยเราป่วยคักแม่
เออที่เพิ่นบอกนั่นเออ
เราเราจุดสิบ่ยังเนาะเฮาไปเบิ่ง
นี่เด้
ว่าเพิ่นเอาลอตเตอรี่มาโชว์แล้ว
เนาะ
ก็ซื้อไว้นี่เด้
อืม
ซื้อไว้ให้เพิ่นนี่เด้
เด้โอ้นี่บ่ยายบอก
เออ แม่น
เออเอาแต่ทีหกมันหกทีมันล่ะ
064
อืม
เพิ่นอยากซื้อ 3-4 ใบพู้นเลขนี่
ค่ะ
ตัวไหน
บ่มีเพิ่นบ่มี
เลข
ค่ะ
เงิน
90 กับ 46 นั่นแหล้ว
064
เพิ่นถามหา
ค่ะ
อืม
ซื้อ แต่บ่ได้ ได้ใบเดียว
แม่บุญนี่เป็นแม่ของนายาเด้อนะครับ เป็น
ค่ะ
อืมนะครับ เป็นยายเนาะนะครับเพิ่นก็แม่นแม่นหมอเลยขึ้นลงไหนดอก แต่ว่าบ่ได้ไปหาเพิ่นโดนอยู่ไกล
ค่ะ
เออเดี๋ยวพี่ก็ว่าอยู่หมอเลยเขาไปยามเพิ่นเนี่ยโอ้ยมันแม่นแต่ไกลเด้อพี่น้องเป็นร้อยโลคนเนาะเออก็เลยบ่ได้ไปดูนะครับก็อาศัยถามข่าวนายานี่ล่ะมื้อนี้เพิ่นมาซื้อของห้างก็เลยเออก็เลยถาม
โอ้ยของเขาของเขาบ่แม่น
ว่ายายแล้วได้บ่
บอกว่าของเก่า
ของห้าง
ของห้าง ของห้าง
เออเออ
อาชีพเพิ่นโก้อยู่โอ้ย
เออ
แนวเงินดีตั่วหนิ
ก็เลยมาถามเมืองว่าอันยายว่าตัวไหนงวดนี่เอาลองบอกสู่ฟังหน่อยว่ายายฝันว่าจั่งใดก็
ย ยายฝันว่า ตาที่ตายไปมาบอก บอกว่า 490 กับ
ระวังขี้ตมเด้อครับข้างหลัง
946
ถอยไปมันสิตก
จ้ะ
อืม
ขี้ตม
สามีเพิ่นที่เสียชีวิตไปแล้วมาบอกเรียก
แม่นแม่น แม่น
ตัว
บัดนี้เพิ่น เพิ่นบอกเน้น 90 กับ 46 นำ สองตัว
อืมให้ตัวเน้นแมันวะ
จ้ะ แม่น แม่น
สามีเพิ่นตายไปก็หลายปีเลยเนาะ
หลายปีแล้ว
มาบอกเลขตัวใดก็ครับเอาไหมนะ
946 กับ 490
โอ้เนาะ
ค่ะ
โอ้คนตายไปแล้วยายเราถือประจำเด้ผมจำบ่ผิดเนาะ
แม่น แม่น
ช่วงหนึ่งไปเบิ่งเล่าช่วงเราป่วยเนาะยายจนว่าสิมายั่งมาเด้
ต้องโทรต้องโทรคุยน้ำโลกนี่เองเจ้าเลยสิเว้าดี
อืม
เด้อว่าไปนั้นดอกเอาลูกก็
มันจังมันจังมวน
ก็เอาน้ำลูกก็แล้วดอก
แม่น แม่น ถ้าถูกก็ถูกนำกันนี่แหล้ว
ฟังมาขยายผลบ่ได้คือเราเด้
เออเออ
ค่ะ
โอ้ยายเราแม่นเนาะ
แม่นจ้ะ แม่นอีหลียายน่ะ
แม่นบ่
แม่น ๆ
เอ้าเจ้าถือน้ำเพิ่นดูบ่
ผู้เฒ่าเป็นซั่นตัวมักฝันแม่น
โอ๊ยอั่นประโยชน์ถูกตลอด ประโยชน์น่ะถูกหวยฮานอยอะเกือบทุกมื้อเลยเพิ่นบอกอะ
เอาน้ำยายน่ะ
แม่น
อืมเนาะ
หวยฮานอยถูกทุก ทุกเออ
เล่าวพร้อม
แม่น
เล่าวกับแม่นเนาะยายเนาะ
แม่น
แต่ว่าบ่ได้ไปโดนเด้อ
ซื้อเลขยามมื้อแลงอะน่ะ ที่เพิ่น
ค่ะ
ซื้อกันน่ะ หวยอิหยัง
อืม
โดนแล้วหลายปีไม่ได้ซื้อเลขหัวก็ลองซื้อเบิ่งนี่
เด้โอ้ซื้อน้ำยาเลยเนาะเพราะว่างวดนี้
แม่น เพิ่นบอกซื้อเอาเลย
เพราะว่างวดนี้สามีเพิ่นมาบอกคักเนาะ
ค่ะ
เป็นเลขสามตัวสองคู่
ค่ะ
เออแล้วก็มีเลขตัดเลนให้เน้นเก้าศูนย์กับสี่หก
แม่นจ้ะ
สี่หกหกสี่นะ
อืม
อืม
กลับออกน้ำแล้ว
ครับผมฝันว่าสามีมาบอกสำนันมาครับในฝัน
แม่นแม่นแม่นแค่นี้
มาบอกเป็นเลขสามตัวสองคู่เนาะรายละเอียดมีจะได้อีกบ่ครับเพิ่นว่า
บ่ บ่มีดอกแค่นี้จ้ะ
โอ้จำบ่ได้มาสำนั้น
แม่น
อืมเพิ่นดู
บ่ได้อยู่น้ำเราโดนหมู่บ้านไปผู้เดียว
บ่ไปเข้าเดียวบ่
แม่นไปซื้อของแป๊บเดียวหนึ่ง
อืมก็เลยแวะเล่นน้ำยาย
แล้วก็มา เพิ่นเลยบอกซื้อ อยากถูกก็ซื้อเอาเด้อ
ตัวใดก่อนเอ้าอยากถือซื้อตัวใด
อยากถูกซื้อเอาเด้อ
เก้าสี่หกกับสี่เก้าศูนย์แม่นนี่แหละ
อืม ตามนี้เลยนะครับพี่น้อง FC
ค่ะ
จ้ะ
ก็ได้เนาะอืม
ค่ะ
เอานะครับผู้ใดอันไกลไปไกลมาเนาะเห็นนั้นไอ้พ่อค้านะครับซื้อของเก่าเนาะ
โฆษณา
นายย่าเนาะหน้าผมมอรวยล่ะในเขตหัวเมียเข้ากับ
เอาใหม่นะ
เบิ่งแต่ชื่อเพิ่นเบิ่งแต่ชื่อเพิ่นก็เป็นตาถูกแล้ว
ซอยเหลียได้เด้อนะครับก็อุดหนุนนะ มีของเก่าของห้างนะครับ
ค่ะ อือของห้างอีก
ก็เอามา นี่ เออ
นี
ก็ว่า
่
เพิ่นว่าของของ
ติดต่อได้เนาะนะครับ
จ้า
เก่าอย่าว่าของห้างเพิ่นว่า
เพิ่นไปซื้อให้เนาะนะครับ เป็นนามาไว้หลักนะครับก็
เอ๊ะลงมา ลงนี่ก่อน
อุดหนุนได้เด้อนะครับเนาะอืมนี่ล่ะของเก่าเพิ่นอืมเอามาช่วยตัวเลขก็ไม่ตีเฮาสำหรับแนวทางนาน้อยเอาของแม่บุญมาฝากเด้อนะครับ
อืมนั่นแหละ
ค่ะ
อ่านะครับ ตัวเลขก็คือยายบอกเก้าสี่ศูนย์หรือสี่เก้าศูนย์ก่อน
นี่แหละ ตัวเดียวกันนี่แหละ
โอ้แม่นเฮาเขียนเพิ่นบอกผิดเฮาเขียนผิด
เราเขียน940ถูกบ่
เออ ตัวนี้ตัวเดียวกันกลับไปกลับมาเอา
ค่ะ
เด้
ค่ะ
เออ
ว่าเพิ่นบอกที่แรกเฮาตัวนี้ว่าโอ้นายาบอกเนาะ
อ้าว เพิ่นบอก
เออ
เออนายาบอกเขาเลยผิด
เขียนตามเพิ่นบอก
แม่น
เฮาเขียนตามสามีเพิ่นมันมาถามเมียเพิ่นนี่เพิ่นว่าอันยาบอก490
อืม
อืมก็ว่าเป็นหยังเนาะบ่90กับ46นี่ล่ะ
เอาทายเมียเราทายผัวเพิ่นนำแน่น
ถ่ายอยู่
พอดีถามนายาคนที่แรกนายาเราเว้ามันก็เลยเขียนผิด
ค่ะ
เดี๋ยวสิแก้ให้อีกนะครับเนาะก็คือยายบอก เป็นเลข490นะครับ ครับ946เนาะอืมตัดให้ก็เป็น94 40 90 46 ตัวเนี้ก็คือ90กับ 46สำหรับเลขแม่บุญเด้อนะครับนี่ร้านลูกไผ่เพิ่นเอามาให้เนาะนะครับอืมเป็นน้ำเนาะพี่น้องมารวยนี่แหละนะครับไปช่วยเข้ามานะขอบคุณหลาย
อืม
ๆ ครับ
ค่ะ
ภาพใจต้อนเนี่ย
ไปซื้อแล้วเรือนนี่แล้ว
โอ้ถามเพิ่นก่อนเนาะ
จ้ะ
ถามเพิ่นก่อนก็บอกกันเลยตอนต่อไปว่าซั่น พอได้เวลาเนาะนายาลงทุนไปจักบาทแล้ว
มื้อนี้บ่
บ่ลงทุนก็ซื้อเลขง่ายนะ
โอ้ยมีเงินซื้อลอตเตอรี่ไว้ใบเดียวเท่านั้น
โอ้ลอตเตอรี่สองใบแล้ว
โอ้แต่
สองใบ
ของข้อยสองใบ
เอออันนั้นซื้อสอง
โอ้เพิ่นได้สองใบแล้ว ซื้อตัวไหนเจ้า
ก็นี่แล้วเก้าศูนย์กับสี่หกดีวะนี่แล้ว
เอาไปซื้อไปเขียนไว้ตัวหนึ่งได้ปะ
ซื้อน้ำยายซื้อน้ำย่อยบ่
แล้วเขียนไว้เขาเดียวมันสิ
น้ำยายกุล
น้ำปัก
ญาติพี่น้องว่าถือน้ำ
โอ้ เพิ่นว่า490ติ
เออ โอ้ยถามนายญาติว่าตัวหนึ่งเนาะมันก็ไปคนละตัวแล้ว
เก้าสี่สี่ศูนย์อันนี้ละเก้าสี่หกเก้านี่ยังนี่ละ
เห็นปะ
แล้วเว่าผู้เฒ่าเว่าสองสองคู่สามคู่มันก็จับเอาแล้ว แต่มันอยู่ในเลขกลุ่มเดียวกันเก้าเก้าหกสี่เก้าสี่หกเสกัน มันก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันไหม
ต้องฟังหน้าหน่อยเนี่ยผู้เราฟังอย่าย่ายครับเนี่ยผู้เรามั่นใจผู้เราฟังมากครับเนี่ยเนาะ
แม่นเพิ่นเน้นตัวนี้แหละ
เออเน้นสี่เก้าศูนย์
แม่นสี่เก้าศูนย์กับนี่แหละเก้าศูนย์กับสี่หก
เออกับสี่หกซ้ำนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ค่ะ
เอาเด้อนะครับเลยย้ายบุญเฮาล่ะผู้ใดเคยติดตามเลยแต่แรกๆเนาะก็เห็นสิฮู้อยู่ว่าย้ายเราแม่นอีหลีเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เออว่านี่อ่าลูกสาวเราก็ถือน้ำประจำถือทั้งห้าน้อยถือทั้งเล่าวเนาะ
แม่นถึกซุมื้อน่ะซื้อเลขสองทุ่มอะน่ะถึกซุมื้อเออ
เด้ ยายเราก็บอกไปเราก็ไปซื้อน้ำมันเด้เออแปลกเนาะ
วังวังเฝ้าอยู่โรงพยาบาลนั่นสนุกซื้อ
เด้
นอนโรงพยาบาลดูไหมนอนโรงพยาบาลเป็น
หลายเดือนเนาะ
เออจนเหงา
แล้วก็สนุกซื้อเอาเด้ถามกันแล้วก็ซื้อเด้
แม่น
เสือพ่อได้
ได้เฝ้าย่ายเนาะ
เนี่ยผู้ใดเฝ้าแล้วผู้นั้นทรมานได้เฝ้า
เงินนี่ดอกนะครับ
เดี๋ยวนี้เพิ่นอันนั้นบ่ เพิ่นยังมีอยู่ติเพิ่นเซาแล้วติ
มันอยู่บ้านแล้วยังเออ
เพิ่นอยู่บ้าน
อยู่บ้านแล้วเดี๋ยวนี้
อยู่บ้าน
เราอะ
ติ
อยู่บ้านไปเลยน้ำเพิ่นมาแต่ว่าเพิ่นเว้าเลขให้ฟัง
อยู่หนอง หนองหง
อืมเราเรียกให้ฟังเนาะเอาก็ถือว่าเป็นดวงดีของเขาเนาะ
ค่ะ
อันนี้มันพี่น้องซื้อเรื่องคุ้มมาได้เนี่ย
ค่ะ
จริงๆก็อยากอายว่าไว้ดอกเอาเอาชัดๆเด้อพี่น้องนะครับสำหรับเลข
จ้าจ้า
ค่ะ
ของนาน้อยเนาะได้เลขจากยายบุญมาเด้อนะครับ เป็น
ค่ะ
เลขยายบอก490เนาะที่แรกทางนายาก็เลยเขียนผิดนะครับ อืมก็คือ490กับ946ตัวประเด็นเนี่ยมันคือ90กับ
จ้า
46ตัดให้ 94 40เนาะแล้วก็46เด้อนะครับเอาบุญชัดๆเอาจงมานำเลขแม่บุญเด้อนะครับฝันว่าสามีที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
นี่แหละ
มาบอกอ่า490 946นะครับกับประมาณนี้แหละนะครับถือว่าชัดเจนเลยตัวเลขเนาะ
ค่ะ
เอาขอบคุณหลายๆเลยล่อย่ายเนาะ
ค่ะ
เอาขอไปของเ
จ้า
ค่ะ
ก่านะครับอืม
ค่ะ
เอาผู้ใดเห็นหน้าพ่อค้าคนนี้ก็อุดหนุนในเด้อนะครับ
ค่ะ
พี่น้องมารวยละเพิ่นก็ซื้อสัตว์อยู่ดอกนะครับ
ซื้อให้ราคาดี
ค่ะ
ให้ราคาดี
ขวดจักบาทขวด
ควรในโลกจังหวัด
ขวด ขวดพวกขวดแก้วบ่
แม่น
ครับ
ขวดแก้วอยู่ร้านมันบาทยี่สิบบ่บ่ข่อยมาเลาะซื้อน้ำบาทซื้อบาทหนึ่ง
อืม อืมก็ถือว่าราคาดีอยู่เนาะ
บาทหนึ่ง
บาทยี่สิบต่างได้ยี่ร้านมัน
ค่ะ แล้วจะ
แล้ว พวกสิงห์พวกหยังบ่ค่อยมีราคา
ให้เขาอยากได้ราคาเขาใส่ขวดใส่ลังให้เนาะ
ใส่ร่างก็บ่มีราคาเขา
เด้
เขาว่า
ใส่ร้านมันยังเท่
เขาว่าใส่ลังจั่งเป็นราคาติขวดเหล้าขวดหยัง
ครับพอได้อยู่ซุมนั้นตั้งละสิบสามสิบสี่บาทบ่คันเฮา
อ่ะนะครับขอบคุณหลายๆนะนะสำหรับพี่น้องช่วยๆกันมานำพบฝันพอแม่บุญเด้อนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นะเขาก็ได้ตื้มอยู่ด้วยห้อง